ดีที่พาไปเปิดอาชีพสุดเสี่ยงแต่รายได้สุดปังเหมือนกันนะคะนั่นก็คือมือโยงกิ่งทุเรียนค่ะที่ต้องใช้ความเสี่ยงแลกกับรายได้วันละกว่า สองพัน บาทว่าแต่คนที่ทำอาชีพนี้ต้องทำอย่างไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะ หนึ่งปีมีให้ทำแค่ครั้งเดียวคุณผู้ชมนั่นก็คืออาชีพโยงกิ่งทุเรียนนี่แหละค่ะที่ต้องเสี่ยงชีวิตปีนต้นทุเรียนด้วยมือเปล่านะเพื่อนำเชือกไปมัดกับกิ่งทุเรียนที่กำลังออกผลนะคะ ป้องกันไม่ให้กิ่งมันหักนะคะเมื่อลูกทุเรียนใหญ่ขึ้นนั่นเอง ทีนี้เราไปเจอนายพลเทพศรีเข้มอายุ สามสิบสอง ปีเป็นหนุ่มจังหวัดจันทบุรีโดยกำเนิดเลยนะคะเป็นหนุ่มชาวสวนที่รอบรู้เรื่องทุเรียนตั้งแต่เริ่มออกดอกไปจนถึงตอนคัดทุเรียนขาย
เพราะมัน กิ่งมันไม่ยาวมันไม่ทอดออกไปยาวมาก แต่ถ้าเป็น
รวมๆแล้วมีประสบการณ์กว่าสิบปีซึ่งเขาก็ยึดอาชีพโยงกิ่งทุเรียนนะคะเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความถนัดของเขาเลยนะคะว่าแต่ความยากง่ายของอาชีพนี้เนี่ยอยู่ที่ตรงไหนเดี๋ยวให้เจ้าตัวมาอธิบายให้ฟังเลยดีกว่าค่ะ
ถ้าเป็นต้น ใหญ่ๆมันอันตรายลม เริ่มตั้งแต่ช่วงออกดอกเลยครับ แล้วก็แต่งลูกอีก คีบลูกแล้วก็มาถึงกระบวนการโยงครับ มันต้องทำหลายกระบวนการเลย ก็ได้ครับ เพราะว่ามีแค่สามเดือนต้องกอบโกย ช่วงนี้แหละครับ <laughs> มีอันตรายช่วงลมแรงครับ ลมแรงก็ ยากอยู่ครับ ต้นมันสูงบางต้นก็สูงบางต้นก็แบบเนี้ยแบบนี้มันก็ปลอดภัย เพราะมัน กิ่งมันไม่ยาวมันไม่ทอดออกไปยาวมาก แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆมันอันตรายลมแรง
สำหรับอุปกรณ์คู่กายมือโยงกิ่งทุเรียนนะคะคุณผู้ชมเขาจะใช้ไม้ตะขอแล้วก็มีดนะคะคุณผู้ชมแค่สองอย่างนี้นะส่วนที่เหลือเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีใจที่นิ่งกับสติที่เต็มร้อยตรงนี้ก็สำคัญนะคะส่วนค่าแรงนะคะที่รับโยงกิ่งทุเรียนเนี่ยค่าแรงแบบเหมาๆเลยคุณผู้ชมก็ลูกละห้าบาทนะคะแต่ถ้าสวนไหนเนี่ยเป็นสวนทุเรียนโบราณนะคะคุณผู้ชม การโยงกิ่งเนี่ยมันจะยากหน่อยนะราคาเหมาอาจสูงถึงลูกละเก้าบาทเลยทีเดียวทำให้เขาก็มีรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สองพัน บาทนะคะแต่ต้องเร่งทำทั้งวันค่ะเพราะว่าขณะนี้ชาวสวนคุณผู้ชมคะโทรมาจองตัวให้ไปโยงกิ่งทุเรียนคิวแน่นไปทั่วทั้งภาคตะวันออกแล้วนะคะโดยเขาจะตระเวนรับงานทั้งจันทบุรีและจังหวัดตราดจนช่วงนี้โอ้โหคุณผู้ชมไม่มีวันหยุดเลยอะค่ะให้กำลังใจเขาหน่อยนะมือโยงกิ่งทุเรียนช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยค่ะเขาบอกมาแบบนี้นะเพราะว่าอาชีพนี้หนึ่งปีมีให้ทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ